ถึงบอกไงนะท่านมาดูรายการผมท่านอายุมากแล้วอ่ะอายุมากแล้วมาดูรายการผมแล้วก็หาอะไรได้ ไม่ต้องไปพึ่งหรอกไอ้เงินเบี้ยคนชราหกร้อยบาทนะนะปัดทิ้งไปเลยนะไม่ต้องไปพึ่งนะเราเพียงแต่ว่าเราอาจจะปรึกษาลูกนะลูกนะเพจเปิดยังไงลูกนะเฟซทำยังไงลูกนะ TikTok ทำยังไงลูกนะ YouTube ทำยังไงลูกเดี๋ยวพ่อจะนะพ่อจะโพสต์ขายของหน่อยนะพ่อจะมีธุรกิจของพ่อเล็กๆน้อยๆทำไปเรื่อยๆพ่อได้ดูนะ Kampeenews เขานะเขามีเรื่องราววัตถุมงคลเยอะทีเดียวนะพ่อมีเงินอยู่พ่อก็จะไปเช่าพระมาองค์สององค์องค์สององค์นะตามที่เขานะที่เขาพูดถึงพอเช่ามาเสร็จพ่อก็ลองโพสต์ดูนะโพสต์นะโพสต์แล้วคนก็มาซื้อนะเออนะมันก็มีความรู้สึกว่ามันมีการแลกเปลี่ยนแล้วข้อสำคัญ มันมีสังคม นะมันมีสังคมนะนี่ผมไปนี่แฟนรายการผมนะมีอยู่ท่านหนึ่ง นะไปที่วัดนะวัด มาบตาพุธจังหวัดระยองนะเป็นเศรษฐีนะนะเป็นเศรษฐีนะครับนะเช่าพระเยอะนะ นะเช่าทีเป็นแสนนะ เช่าทีเป็นแสนนะคือเขามีความรู้สึกว่ามีความสุข ผมว่าการเช่าพระใหม่เป็นแสนนะ เขาสบายใจนะหนึ่งก็ได้ร่วมร่วมบุญนะสองถึงพระจะมีมีอยู่เนี่ยเขายังไปแจกคนอื่นได้นะถ้าเกิดว่าอยากจะแจกนะเพราะเงินเขามีอ่ะเขามีเงินเป็นแสนอยู่แล้วอ่ะเล่นเพื่อความสบายใจดีกว่าเขามีเงินเนี่ยขนาดเนี้ยเขาไปซื้อพระเก่าก็ได้นะ แต่พระเก่าไม่ได้นะเขาแทบจะไม่ได้สังคมกับตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้มาวัดไม่ได้มาร่วมบุญกับทางวัดนะก็ไปนะคุยกับเซียนแค่สองคน นะเซียนแค่สองคนแล้วเผอิญว่าถ้าไปเจอเซียนกำมะลอเข้ามาซวยเลยฮะถ้าไปเจอเซียนกำมะลอเนี่ยนะเสียเงินไปล้านสองล้านสิบล้านนะ พระเกอีกซวยเลย นะนั่นเนี่ยเสียเงินเนี่ยถ้าบอกว่าเสียเงินสิบล้านเนี่ยนะครับแล้วเช่าพระใหม่เต็มบ้านเนี่ย แต่ท่านก็ยังมีเงินกันอยู่เนี่ยผมบอกว่าตรงนี้ยังได้บุญนะ นะพระก็เอานะวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งอาจจะเอาพระนะที่มีเช่าไปเอามาคืนวัดก็ได้นะเพราะว่าได้ทำบุญแล้วก็เอามาคืนวัดแล้วก็ให้วัดเนี่ยไปทำกฐินพระป่าได้บุญอีก นั้นผมบอกว่าเงินเนี่ยนะครับมีเนี่ยแล้วก็ได้สังคมได้ความสบายใจก็บั้นปลายชีวิตแล้วอ่ะอายุมากแล้วอ่ะ นะได้ร่วมบุญกับวัดนะได้ร่วมบุญได้ไปพบปะผู้คนอย่างเนี้ยมานะฮะมาก็มาเจอผมนะ มาเจอผมบอกว่านะขอเลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่งผมยังไม่มีโอกาสไปให้เขาเลี้ยงนะ นะยังไม่มีโอกาสนะครับก็ถ้าท่านดูรายการผมมาว่างๆผมจะไปให้เลี้ยง <laughs> นะก็คือเนี่ยผมบอกว่านะพระใหม่มีสังคมนะมีสังคมแล้วเล่นแบบสบายใจไอ้ที่เล่นแล้วปวดหัวกันเนี่ย ที่ที่เล่นแล้วโกงกันปวดหัวกันเนี่ยนะครับมีการด่าว่ากันด่าทอกันเพราะอะไรฮะ เพราะเล่นพระเพื่ออะไรครับ นะเล่นพระเพื่อธุรกิจ โดยตรงฮะ ธุรกิจโดยตรงคือคุณไม่เผื่อไว้เลยว่าถ้าเล่นพระเนี่ยเล่นพระเพื่อธุรกิจหรือเล่นพระเพื่ออยากอยากเข้าสังคมและร่วมบุญ นะถ้าท่านคิดว่าท่านเล่นพระเพื่ออยากจะเข้าสังคมแล้วก็ร่วมบุญผมว่าตรงนี้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าเล่นพระเพื่อจะนะเป็นธุรกิจแบบเต็มที่ ท่านมีโอกาสพลาดนะผมจะบอกให้ ท่านเอาเงินมาลงทุนแล้วหนีนะแล้วนะลอยนะครับผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย มันลำบากฮะ ลำบากนะแล้วก็เห็นกันอยู่ฮะนายเห็นกันอยู่ว่านาบินหนีอะไรโอ้โหตอนเนี้ย คือคือผมบอกว่าวงการพระเนี่ยนะครับท่านต้องรู้ตัวท่านเองเวลาเข้ามานะฮะ เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาแรกๆดี อยู่ต่อไปแล้วเหลิง เป็นหมดเลย เป็นหมดเลยฮะ นะแล้วนี่วันก่อนนะ <laughs> นี่วันก่อนผมได้คุยกับฆราวาสขมังเวทและได้คุยกับพระนะฮะ นะฆราวาสขมังเวทเขาบอกว่านะถ้าเราอยากจะอยากจะช่วยวัดช่วยนะช่วยนักสร้างหรือใครต่อใครเนี่ย นะดูให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าพอเราช่วยเขาแล้วเนี่ยวันหนึ่งพอเขาบินได้เขาหักหลังเรา โอ้ วงการพระเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ วงการพระเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ นั้นการให้ใจใครเนี่ยต้องเผื่อใจไว้นะครับ เพราะว่าพอเขาบินได้ นะเขาพร้อมที่จะหักหลังฮะ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันผมเคยเล่าให้ท่านฟังนะ เซียนพระเก่า นะสองท่านนะเป็นเพื่อนกันนะ นะเป็นเพื่อนกันนะเซียนพระเก่าเนี่ยสองท่านเป็นเพื่อนกันแต่เขาขายพระคนละอย่างฮะ ขายพระคนละอย่างคนนี้คนนี้ขายเหรียญคนนี้ขายนะขายพระกรุนะอันนี้ขายพระเกจิขายพระกรุ นะครับแต่ว่า นะลูกค้าเนี่ยเขาชอบพระกรุมาก่อนนะคนขายพระกรุก็ขายนะขายพระกรุแต่พอนะลูกค้าอยากได้เหรียญนะอยากได้เหรียญคนนี้ก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ย นะเพื่อนมีเหรียญดังๆเยอะมีเหรียญดีๆเยอะ ก็เลย นะไม่ไม่ไปซื้อเพื่อนมาแต่แนะนำให้เพื่อนเนี่ยรู้จักเพื่อนก็เห็นนะเพื่อนก็เห็นว่าโอ้ยคนนี้นี่เสี่ยคนนี้รวยนะนะเสี่ยคนนี้รวยแล้วก็เพื่อนเราเนี่ย นะที่ขายพระพระกรุเนี่ยโอ้โหรวยมากซื้อบ้านนั้นพอเขาติดต่อให้ นะเสี่ยก็ไปหานะติดต่อซื้อเหรียญกัน ทีนี้แหละนะพอติดต่อซื้อเหรียญกันเนี่ยนะเพื่อนหักหลังเพื่อนนะ ก็พยายามพูดนะบอกว่าอย่าเอาเลยพระกรุมามาเล่นพระเกจิดีกว่าเดี๋ยวผมจะนะผมจะดูแลให้อย่างงุ้นอย่างนี้นะแทงเพื่อนซะอย่างนั้นนะนะพูดนะโน้มน้าวให้ไม่ให้ไปซื้อพระกับเพื่อนแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยเนี่ยเพื่อนฆ่าเพื่อนน่ะนะฮะมันมีวงการเนี้ยคือคือถ้าเขาดึงไปได้เนี่ย เขาดึงเขาดึงคนนี้ไปได้เนี่ยเขาก็จะได้นะเขาก็จะได้เม็ดเงิน มันก็เลยนะเม็ดเงินมันมหาศาลน่ะนะมันก็เลยหักหลังกันนะฮะนั้นวงการพระเนี่ยผมบอกว่าเป็นวงการพระที่นะต้องดูฮะ นะคือเขาบอกว่าว่านะมีดอยู่ด้านหลังเลย นะจับมือเนี่ยนะจับมืออยู่แต่มีดอยู่ด้านหลังนะพร้อมจะแทง นะแล้ววงการพระเนี่ยแปลก นะใครที่เปิดศูนย์พระผมบอกนะครับถ้าเปิดศูนย์พระทำเองครับ ทำเองอย่าจ้างใครฮะ นะอย่าจ้างใครนะครับ นะการจ้างคนเนี่ยผมบอกนะฮะลำบากฮะนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยโดนโดนกันมาแล้วนะ นะจ้าง นะจ้างให้อยู่หน้าร้านนะจ้างให้ให้ดูร้านปรากฏว่าหน้าตอนแรกก็ขายของในร้านนะ นะขายของในร้านนะครับแล้วก็ได้รายได้ก็ดีนะเจ้าของก็มาเช็คร้านตลอดนะมาดูโอ้วันนี้ขายได้ดีนะวันนี้ขายได้ดีนะพออยู่ๆไปเอ๊ะขายของในร้านทำไมยอดมันตกแล้วก็ตกเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะนะตกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นรู้ไหม ไอ้คนขายเนี่ยไม่ยอมขายของในร้านแล้วนะ นะพระของในร้านไม่ขายแล้วนะไปติดต่อพระที่อื่นนะติดต่อวัตถุมงคลที่อื่นแล้วก็ไปบอกกับคนที่มาบอกว่ามีรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้มานะถ้าจะซื้อมาซื้อรุ่นนี้นะในร้านเนี่ยนะอย่าไปซื้อเลยนะมาซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้ นะหักแล้วครับ นะพอเจ้าของจับได้ทำไงฮะเจ้าของจับได้ นะเขาก็ นะเขาก็ออกพอออกเสร็จเขาก็ไปเปิดร้านใหม่ฮะอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ เห็นไหมมันเจ็บหัวใจไหมฮะ มันเจ็บหัวใจไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยฮะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะคนที่จ้างนะครับเป็นคนอื่นเท่านั้นนะ ญาติพี่น้องก็เอากับเขาด้วย นะวงการพระโดนมาหมดฮะโดนกับญาติด้วยฮะ นะเอาน้องเอาพี่มาขายปรากฏว่าพอ นะพอทำได้อะไรได้นะออกไปเปิดเองครับนะออกไปเปิดเองถามว่า นะคนเป็นพี่ดีใจไหมก็ดีใจครับนะถ้าเห็นน้องแบบแข็งแรงขึ้นนะ นะเนี่ยฮะผมบอกว่าวงการพระเนี่ยนะครับเป็นวงการที่ต้องใส่หมวกกันน็อกฮะแล้วต้องต้องดูแบบเต็มที่ฮะนะท่านดูฮะขนาดเพื่อนกันเนี่ยนะเพื่อนกันนะครับเพื่อนกันจริงๆเนี่ยเวลาที่ร่วมหุ้นกันนะฮะเพราะว่าพระเนี่ยส่วนใหญ่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะสร้างเนี่ยเขาจะร่วมหุ้นกันนะ เพราะว่ามันเก่งไม่เหมือนกันไอคนนี้เก่งการตลาดไอคนนี้เก่งเก่งเรื่องบล็อกไอคนนี้เก่งเรื่องอะไรเนี่ยก็มารวมตัวกันนะฮะ บางคนเนี่ย มีเงินมาลงทุนแต่ว่า ไม่มีความรู้ทางด้านอะไรก็มาร่วมกันนะร่วมกันนะประมาณนะสิบกว่าท่านสิบกว่าคนมาร่วมกันท่านรู้ไหม ถ้านะถ้ารุ่นไหนประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยนะไอ้รุ่นแรกเนี่ยรวมกันเหนียวแน่นนะฮะ นะรุ่นสองเริ่มเริ่มแล้วนะเริ่มมีการมีการนิดๆหน่อยๆกันแล้วนะรุ่นสามรุ่นสี่เริ่มรุ่นพอต่อต่อมาแตกแล้วครับ แตกแล้วก็ไปสร้างนะไปสร้างนู้นนี้นั้นนะแตกกันเป็นกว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 นไปเลย นี่คือวงการพระ นะมันก็เป็นกันมาตลอดอย่างเนี้ยฮะนะเป็นกันมาตลอดแต่พอตอนหลังเนี่ย สื่อออนไลน์มันค่อนข้างนะค่อนข้างใช้ประโยชน์ได้สูงมาก การใช้ประโยชน์ในสื่อออนไลน์ค่อนข้างสูงมากเนี่ย มันมีคนที่ นะคนที่เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะมาทำกำไรกำไรกับวงการพระได้ดี นะท่านดูนะครับนะเซียนนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแยกกันนะฮะพระเก่าก็พระเก่าพระใหม่ก็พระใหม่คนละส่วนกันฮะ คนเป็นเซียนพระเก่าก็เป็นของเขาไปนะจะไม่ยุ่งกันคนที่สร้างพระใหม่ก็จะอยู่นะครับแล้วก็เป็นวงการพระใหม่ท่านจะเห็นนะท่านจะเห็นตู้นะ นะตู้ในห้างเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตู้ในห้างเนี่ยเขาจะแบ่งโซนเลยนะนะโซนนี้เป็นของพระเก่านะโซนนี้เป็นของพระใหม่ แต่ในปัจจุบันนะฮะท่านรู้ไหมบางตู้เนี่ยครึ่งตู้เป็นพระเก่าครึ่งตู้เป็นพระใหม่ฮะเพราะอะไรครับ เอาก็ก็เซียนพระเก่าไปสร้างพระใหม่ นะคนที่เล่นพระเก่าก็เลยต้องเอาในตู้ใส่พระใหม่ไปด้วยเป็นพระที่เซียนสร้าง กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ในตู้ของของพระเก่านะมีพระใหม่เข้าไปครึ่งตู้แล้วฮะ นะมันมันก็เลยตอนนี้ดูไม่ออกว่า นะพระเก่าพระใหม่สมัยเมื่อก่อนจะดูเขาจะแบ่งโซนนะฮะนะแล้วเขาจะแบ่งโซนนะครับโซนนี้เป็นพระเก่าโซนนี้เป็นพระใหม่แต่ตอนนี้เขาไม่ได้แบ่งโซนนะเขาแบ่งในตู้ฮะนะตู้พระอันนี้เป็นพระเก่าไอ้ครึ่งตู้เป็นพระใหม่ฮะน่าจะแบ่งโซนแบบนี้แล้วเพราะว่าเซียนพระ เก่าเนี่ยหันมาสร้างพระใหม่เยอะมาก แล้วในปัจจุบันประสบความสำเร็จค่อนข้างมากทีเดียว นะเข้ามาสร้างแล้วประสบความสำเร็จค่อนข้างมากทีเดียว ทำไมค่อนข้างมากตรงนี้เนี่ยผมบอกนะครับว่า การที่เป็นออนไลน์เนี่ย คนชื่นชอบเอาเข้าจริงๆนะทั้ง YouTube แล้วก็ นะแล้วก็เพจ ท่านรู้ไหมถ้าผมจัดพระเก่านะ คนจะดูเยอะทั้งเพจและ YouTube ถ้าจัดพระใหม่ คนจะดูน้อยทั้งเพจและ YouTube ท่านเชื่อไหม อันนี้ตอบอะไรฮะโจทย์บอกอยู่แล้วว่า คนสนใจพระเก่ามากกว่าพระใหม่ แล้วอยู่ๆเนี่ย เซียนพระเก่ามาสร้างพระใหม่แต่ใช้มวลสารเก่า แม่นะมันโดนนะฮะ มันโดนใจผู้ที่ติดตามเพราะผู้ติดตามเนี่ยนะครับเขามีความรู้สึกว่าเขาชื่นชอบพระเก่านะฮะไม่ได้ชื่นชอบพระใหม่นะที่เขาเช่าเนี่ยที่เขาจองเนี่ย เขาไม่ได้ชื่นชอบพระใหม่แต่ผลักดันให้เขามาหากลุ่มเซียนพระใหม่นะคนพระใหม่ที่นักสร้างนะบางคนเขาก็ไม่เอานะ แต่ว่าเขาชื่นชอบนะพระเก่าแล้วก็ เซียนรุ่นเก่าเซียนไม่ใช่เซียนพระเก่าทำไม่ใช่รุ่นเก่าเดี๋ยวนี้เซียนก็ไม่ใช่รุ่นเก่านะผมจะบอกให้ เซียนพระหลายคนนะที่ประสบความสำเร็จเป็นเซียนพระเก่าเนี่ยแต่ประสบความสำเร็จอายุยังไม่มากนะครับปัจจุบันเนี่ย แต่เขาประสบความสำเร็จเพราะว่า เขามีออนไลน์รองรับ นะมีการบริหารออนไลน์ที่ดี นะครับมีคนติดตามเยอะทางออนไลน์ทาง YouTube ทางเพจอันนี้เนี่ยได้เปรียบ นะได้เปรียบแล้วเราจะเห็นนะครับในอนาคตเราเราเราก็เห็นมานะหลายหลายงานนะฮะนอกจากเซียนทำนะเซียนดังดังทำนี่หนึ่งนะครับสองคือนะเน็ตไอดอลดังๆเริ่มเข้ามานะครับนะสามนะครับนะนักร้องนักแสดง ดาราศิลปินเริ่มเข้ามาฮะ นะแต่ว่าเขาเข้ามายังไม่ยังไม่เต็มตัวนักเข้ามาในฐานะที่ถูกดึง นะถูกดึงแต่เขายังไม่รู้นะไม่รู้วงการสักเท่าไหร่แต่ถูกดึงเข้ามาเป็น เป็นตัวแบบชูโรง นะเป็นตัวชูโรงนะเขายังไม่รู้นะแต่ก็สู้กับเซียนที่เขาสร้างไม่ได้ยังสู้กับเซียนที่สร้างไม่ได้เพราะว่าเซียนที่สร้างเนี่ยถ้าเขามีชื่อเสียงนะแล้วก็ระบบออนไลน์ดีนะการตอบรับจะดี แต่ในส่วนของนะของคนที่มีชื่อเสียงมาสร้างเนี่ย นะความเชื่อถือในสังคมวงการพระยังมีน้อยแต่มีชื่อเสียงของเขา อันเนี้ยมันก็แพ้แพ้ตรงนี้อยู่แต่ก็ดูต่อไปนะครับเพราะว่าวงการพระใหม่เองจริงๆตอนนี้เหมือนกับการ เปลี่ยนผ่านนะ เหมือนกับการเปลี่ยนผ่านนะเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่างในวงการพระใหม่อีกเยอะนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นมีหลายคนพูดในลักษณะที่ ธรรมชาติกำลังคัด ผู้ที่เป็นตัวจริงนะ ธรรมชาติในวงการเนี่ยกำลังคัดผู้ที่เป็นตัวจริงไว้ตัวปลอมก็หรือตัวที่ ไม่ไม่เต็มที่ก็จะโดนจะโดนคัดออกฮะนะปัจจุบันเราก็จะเห็นการโดนคัดออกแล้วนะฮะ นะออกด้วยตัวเองกับโดนคัดออกด้วยพฤติกรรมของเขาฮะนั่นตอนนี้เนี่ยหลายคนนะที่ไต่อันดับนะผมว่าเขาไต่เร็วมากฮะ เมื่อก่อนไม่ได้ไต่เร็วอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ไต่เร็วมากบางคนเนี่ยบางคนไม่ได้ไม่ได้มาจากนักสะสมเลยนะ มาเป็นนักสร้างเลยนะ นะหลายคนเนี่ยไม่ได้ไต่เต้ามาจากนักสะสมเลยนะไม่ได้สะสมมาก่อนด้วยแต่อยู่ๆมาเป็นนักสร้างเลยมีฮะ นะมีแต่ว่าการไต่เต้าของผู้คนเนี่ยในวงการพระเขาจะไต่เต้ามาจากนักสะสมก่อนหลายๆคนที่มาเป็นนักสร้างในปัจจุบันหรือมาเปิดศูนย์พระในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ แล้วก็เยอะด้วยเขาไต่มาจาก มาจากคนสะสมก็คือนะมีเงินก็นะมีเงินก็เช่าเก็บมีเงินก็เช่าเก็บ แต่ตอนหลังเนี่ยด้วยออนไลน์เนี่ยนะครับมีเงินแล้วเขาก็นะสามารถจะติดต่อคนนู้นคนนี้แล้วก็ขายพระได้หรือบางทีเนี่ย คนสร้างรู้คนที่เขาปล่อยพระรู้ว่าคนเนี้ยมีพระเยอะนะมีพระเยอะจริงๆเขาไม่ได้ขายนะผมนะผมได้ได้รู้จักคนที่เป็นเป็นคนเก็บเนี่ยหลายคนนะเขาเริ่มมาจากการไม่ได้ขายเลยนะเขาเก็บนะเก็บเนื้อทองคำนะเก็บนะเก็บทีเป็นร้อยนะนะเก็บทีเป็นร้อยเลยปรากฏว่า ทำไมเขากลับกลายมาเป็นคนขายฮะ เพราะว่ามันเหมือนไฟบังคับที่จะทำให้เขาต้องขายเพราะว่าไอ้คนสร้างและไอ้คนเดินเนี่ยมันรู้ว่าพระไปอยู่ที่ใคร แล้วราคามันบวกไปเท่าไหร่ ก็เลยใช้วิธีการให้คนเนี่ยไปซื้อขอซื้อกลับนะขอซื้อกลับอย่างเขามีเหรียญทองคำอยู่เนี่ยเขาเก็บเหรียญทองคำแต่เหรียญทองคำเนี่ยมันพีคขึ้นไปเยอะแล้วก็รู้ว่าองค์นี้อยู่ที่ใครก็เลยนะติดต่อให้คนติดต่อไปซื้อ นะตอนแรกเขาเขาเก็บอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ขายอยู่แล้วนะแต่ว่าพอมันดูมันได้ราคาเยอะเนี่ยเขาก็เลยขาย นะพอมีการติดต่อซื้อขายอะไรกันอย่างนี้จากคนสะสมเออมันก็ดีนี่ นะเก็บไปแล้วก็ขายได้เก็บไปแล้วก็ขายได้เราก็เก็บในฐานะที่เก็บแล้วก็ขายด้วยเลยก็กลายเป็นว่าพอตอนหลังๆคนเก็บก็กลายปะนะปรับตัวมาเป็นคนขายด้วยท่านจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยในปัจจุบันที่เก็บพระสมัยก่อนตอนนี้กลายเป็นคนขายไปแล้วฮะ หลายคนกลายเป็นคนขายไปแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่านะมีหลายคนปรับตัวเป็นคนสร้างด้วยนะ อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นคนที่มีวิวัฒนาการในปัจจุบันนะฮะ นั้นท่านจะเป็นอยู่ในในระดับไหนอย่างไรเนี่ยท่านต้อง นะต้องมาศึกษาฮะ นะว่าท่านจะไปอยู่ในระดับไหนแต่ว่าในระดับที่ดูผมเนี่ยแล้วท่านยังไม่มี นะยังไม่มีช่องทาง ท่านดูข้อมูลไปก่อน แล้วท่านก็เก็บนะเก็บเอาที่ท่านรัก นะถ้าท่านไม่มีทุนท่านก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะ ท่านรู้ไหม คนที่นะเมื่อก่อนเป็นยามนะครับนะต่อมาลาออกจากยามไปแล้วตอนนี้กลายเป็นศูนย์พระชื่อดังไปแล้วนะ นะมีหลายคนที่กลายจากยามนะฮะจากคนที่เป็นยามเนี่ยนะก็เอาเงินที่เก็บเก็บแล้วก็มาตัดพระตัดพระตัดพระแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยตอนนี้ลาออกจากยามแล้วเพื่อจะมาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะว่านะมันมีเงินหมุนนะเงินได้นั้นตรงนี้มันอยู่ที่ นะมันอยู่ที่ ช่องทางของแต่ละบุคคลนะอันนี้ผมผมบอกไม่ได้จริงๆว่าท่านเข้ามาแล้วท่านจะทำได้ไหม นะมันเป็นช่องทางของบุคคลที่จะจะมีนะครับอย่างบางคนเขามีช่องทางการขายนะ เขาตัดไปแล้วเขาขายได้แต่บางคนไม่มีช่องทางการขายผมว่าก็ได้แต่ดูนะ ได้แต่ดูแต่ผมเชื่อว่าคนที่ดูรายการผมอ่ะน่าจะได้ประโยชน์ เยอะทีเดียวนะ นะน่าจะได้ประโยชน์เยอะทีเดียวผม จริงๆผมอยากจะทำแบบสอบถามด้วยด้วยซ้ำว่าใครที่ดูรายการผมแล้วเนี่ย ท่านได้ประโยชน์อะไรกันบ้างแต่เท่าที่เห็นนะนะเท่าที่เห็นเนี่ยหลายคนมาติดตามเนี่ยบอกว่าผมได้ประโยชน์ทางด้านใจนะนะทำให้ผมเนี่ยมีจิตใจอะไรสบายขึ้นหนึ่งนะสองก็คือบางวันเนี่ยนะได้มีโชคมีลาภด้วยอย่างดูเนี่ยอย่างวันก่อนดูรายการผมนะจุดประทัดนะนะหางเลขประทัดปรากฏว่ามันตรงก็ได้เงินได้ทองกันด้วยนะหวยกำลังจะออกก็ไปเล่นได้เงินได้ทองกันด้วยเห็นไหมนะเนี่ยการที่ได้ได้มีโอกาสติดตามนะมันก็มีช่องทางในการที่จะมีนะมีเงินมีทองมีความสุขอะไรเข้ามาบ้างนั้นเนี่ยผมบอกว่าท่านติดตามเถอะนะติดตามเถอะท่านผมว่าท่านได้ประโยชน์นะท่านได้ประโยชน์ถ้าท่านเอาสิ่งที่ผมพูด นะเอาสิ่งที่ผมบอก หยิบนะหยิบประเด็นหรือหยิบอะไรเอาไปใช้ประโยชน์ที่ท่านสามารถเอาไปใช้ได้นะอะไรที่ใช้ไม่ได้ท่านทิ้งไปแต่อะไรที่ใช้ได้เนี่ยนะท่านเอามาใช้เถอะ มันได้ประโยชน์กับตัวท่านแน่นอน